เท่ง เท่งเออ เท่ง ไอ้หนูนุ้ยแล้วมึงเจียก เสร็จแล้วไหมเท่ง กูเสร็จนานแล้วหนูนุ้ยเออมึงกูท้ามึงอยู่นี่ไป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  เออ วันนี้มึงแน่ดวงจันทร์นะเท่ง สวยจังเดี๋ยววะโอ้ดีพอดีวันนี้ไอ้ชาติ ว่าฝนก็เป็นใจนึงเลยแต่ ไม่คิดว่าเมฆไม่มีมาบดบังแสงจันทร์ที่มันงดงามเลยนู่นเลย อันนี้เอ้าเทงแล้วไหนมึงไม่เตรียมอะไรไปลอยกระทงไหม โอ้เนี่ยกูไปแล้วกูไปด้วยหัวใจ กูไปด้วยหัวใจบักเตรียมไรอ่ะนู่น เบลอได้แล้วมึง แล้วนี่กู ไอ้ เมียกูทำกันตรงไงตั้งเล็ก นู่นตั้งเล็กไม่คำตั้งเล็กนู่นช่วงบ่ายๆเมียกูควัน กูเอาหยวกควันเป็นแว่นๆเลยไอ้เมียกู ทำกันตรงไงแนวนี้มึงเนี่ยสวยไหม เออกระทงมึงสวยนู่นเลยเมียมึงกินแล้วนี่กระทงกูทำว่าไม่ครับว่าว่างนี่คือ กระทงถ้าเกิดว่า ให้มันย่อยสลายเพื่อสิ่งแวดล้อมอะไรเอง ใจได้เว้ยมึงเว้ย มึงไม่ไหนกระทงมึงอ่ะนี่กูลอยด้วยหัวใจกู หันลาวเออ ไปเออนู่นเลยนะนู่น บรรยากาศ ไปอร่อยตรงไหนดี ก็ว่าไปแถวๆที่คนมากๆวะเถอะ มึงอีไปลอยกระทงนี่มึงไปลอย ที่คนมาก ตัวเดียวจะไปเบียดกัน เนาะเออ ก็นั่นก็ไปตามมึงว่ากันไปไปกูว่าลอยกระทงนี่กูว่าต้องไปลอยที่บรรยากาศเงียบๆก็เรียกว่ามึงกินแล้วนะ มึงกินไปลอยกระทงนี่มึงลอยเปื่อยอะไรหน่อย ถ้ามึงไปเดี๋ยวว่ามีคนก็กลืนมากๆตัวเดียว มึงไปนั่งสมาธิมึงก็คล้ายๆว่าการลอยกระทงเนี่ยเหมือนกับการ อยู่กับความรู้สึกดีๆไอ้หนูหน่อย มึงนึกถึงอะไรเวลามึงลอยกระทงไอ้หนูหน่อย กูนึกถึงแม่คงคาเนี่ยว่าช่วยกูช่วยก็เรียกว่า ขอบคุณแม่คงคา เออ มึงคิดแลเวลา เขา ทำอะไรเวลาเขากรวดน้ำมันก็ต้องใช้สมาธิไหม เวลาเขาระลึกถึงความดีความงาม หรืออะไรต่างๆนี่เขาต้องใช้สมาธิไหมนู่นเลย เพราะนั้นเวลาลอยกระทงก็เหมือนกัน ต้องทำจิตใจให้นิ่งสงบแล้วก็ ลอย เออจริงจริงจริงไม่แล้วโยที่คนมาก็ทำจิตใจสงบได้เออมึงเล่นโทก ไปไปไป เดี๋ยวลอยกระทงฉันแล้วก่อนไปไหนเนี่ยเด็ก ไม่รู้กูก็ดี แล้วแต่มึง ได้ไปไป อะไร หน่อย ถึงนี่ต่อเดียวพอลอยกระทงเสร็จ ถึงต่อเช้า ถึงทีนี้มึง คิดว่ามึงทำเพื่อสิ่งแวดล้อม กระทงมึงก็คือว่าไม่มีเขาเรียกว่า ไม่ ก็เรียกว่า ย่อยสลายได้ว่าปะนั้นเนี่ย
มันนี่กระทงกูย่อยสลายได้
แล้วมึงต่อเช้านี่มึงลบไปนี่มึงใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหมดูเลย
ใช่อะ
เบอร์หนึ่งที่ผ่านมากูเห็นอะเปอ ทุกที่เบอร์กูเห็นมึง เวลา ทำอะไรลอยมึงเบิดเททุ่มมาในคลองไป พอเวลาลอยกระทงมึงมาลอยคอกับมาเจ้าแม่คงคานี่มันสวนทางกันไหมนู่นเลย นี่มึงเบอร์กูเห็นเบอร์มึงทำอะไรเบอร์มึงไม่ได้สนใจที่ไอ้ลำคลองที่ว่ามันนี่เสียมันไม่เสีย เรียกว่าชื่อมึงไปชอดปลาอยู่นู่น
มันไม่ใช่เท่งนี่มันเป็นประเพณี มันคนละเรื่องกับชีวิตประจำวัน
เอ้า มันเรื่องเดียวกันเลยนู่น นี่คือเรื่องเดียวกัน นี่มึงลอยกระทงวันนี้ตอนเช้ามึงไปชอดปลา ตอนเช้ามึงไป ทุ่มหญ้าลงในน้ำแล้วมึงลอยทำแมวตอนเช้ามึงใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็กูมาลอยบอกเขาลอยกูก็ลอยนี่เท่งมึงคิดอะไรมากอะประเพณี
เอา
ไปแล้วไหนมึงตอนเดียวมึงลอยไป
นี่กูลอยด้วยใจนี่กูไปกูนึกในใจเลยกูจะใช้ชีวิตหลังจากนี้กูจะ ใช้ชีวิตไอ้มันดี เป็นห่วงใช้น้ำว่ามันอะไร ถึงนี้วันนี้มึง ว่างี้ก็รณรงค์แยกขยะ มึงทำมังไม้ แม่ของข้านั้นมันเกี่ยวเนื่องกันหมด การแยกขยะนี่ก็สำคัญนี่มึงลบลอยกระทงมึงลบมึงแยกขยะไม่โน่นหน่อย
แยกขยะแยกเรือเด็ก
เอาก็พลาสติก แยกไปที่พลาสติก ของที่ย่อยสลายได้แยกไปที่ของย่อยสลายได้ไอ้โน่นหน่อย นี่มันเป็นการช่วยแม่คงคาเหมือนกัน มันช่วยกันได้หมดเลย แต่ถ้ามึงลอยกระทงแล้วชีวิตมึงไม่เปลี่ยนต่อเช้ามึงตื่นมามึงใช้ชีวิตเหมือนเดิมมึงเอาถุงพลาสติกจากแม่ค้ามา เอามามากๆแล้วเอามาทุ่มเนี่ยก็ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยมันลอยทมทำแมวมึงไงหนุ่ย มึงก็กลับมาทำแมวมึงเหรอ
มึงอย่าว่าแบบนั้นแหละเท่งกูก็พยายามเปลี่ยนอยู่กันนี่
นู่นมึงเนี่ย คนลุยน้ำมัดนู่นเทงไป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 ลอยกระทงมาไปไปไปนี่กูลอยตัวใจตัวเดียวกูไปถึงอันนี้กูกระทงกูอยู่ในใจอยู่แล้ว
ลอยจริงเองมึงนะ
เอานี่มันต้องเป็นแบบนี้แหละ
กูที่หลังกูลอยแบบใจมังมาเทงกันนะ
อะไรไม่ต้องเดี๋ยว ยุ่งยากไอ้นู่นหนุ่ย
ไปไปไปลอยกระทงมาลอยกระทงมากันนั่นไปไป